สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับอุ๋ยอีกแล้วนะคะคลิปนี้นะคะ อุ๋ยก็จะมาแนะนำแปดอย่างนะคะอุปกรณ์แปดอย่างที่ นักปลูกแคคตัสมือใหม่ควรจะต้องมีนะคะจากคลิปที่แล้วที่อุ๋ยแนะนำไปเนาะว่าอุ๋ยมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะในการปลูกแคคตัสก็อุ๋ยก็จะมีเยอะมาก <laughs> มีหลายอย่างนะคะก็มันก็บางทีบางอย่างมันก็เกินความจำเป็นไปเนาะ แต่คลิปนี้อุ๋ยก็เลยจะมาขมวดให้ว่าแปดสิ่งนะคะแปดอุปกรณ์นะคะที่นักปลูกแคคตัสมือใหม่นะคะควรจะต้องมีนะคะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะอันดับหนึ่งนะคะมาที่อันดับหนึ่งเลยนะคะก็จะเป็นถุงมือนะคะถุงมือปลูกแคคตัสนะคะจริงๆในท้องตลาดที่มีขายมันก็มีหลายอย่างเนาะแต่ว่ามันจะมีแบบนี้ค่ะที่มันสามารถ เอ่อเวลาเราจับแคคตัสอะมันจะไม่หนามเขาจะไม่ทิ่มมือนะคะตรงนี้ อุ๋ยจะจับให้ดูเนาะ นี่ก็จะจับแบบอย่างเงี้ยได้เลยนะคะก็หนามเขาก็จะไม่ทิ่มมือ หรือว่าบางทีถ้าหนามแข็งๆมากก็จะทิ่มนะคะแต่ว่าทิ่มน้อยนะคะ ก็จะเป็นถุงมือนะคะแบบนี้ คู่หนึ่งก็อยู่ที่ประมาณเอ่อห้าสิบบาทถึงหนึ่งร้อยนะคะราคาก็แล้วแต่ร้านที่เราไปซื้อนะคะ อันที่สองนะคะอันดับที่สองนะคะก็เป็นที่ตักนะคะเป็นที่ตักอะไรก็ได้ค่ะเอ่อแต่อันนี้ของอุ๋ยที่อุ๋ยใช้ก็จะเป็นที่ตักใสๆแบบนี้เนาะ มีสามไซส์ เอาไว้ตักหินตักดินอะไรก็ได้นะคะอันนี้ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ ไม่แน่ใจว่าสามสิบบาทสี่สิบบาทหรือห้าสิบบาทเนาะเพราะว่าชุดอุ๋ยอุ๋ยมีหลายชุดมากแบบนี้เพราะราคามันไม่ได้แพงนะคะก็ มีไว้ อันดับที่สามนะคะก็จะเป็น forceps ค่ะ forceps หรือครีมครีมหนีบแบบนี้นะคะก็ ตัว forceps นี้นะคะมันก็ค่อนข้างจะสำคัญเอาไว้คลี่เอาไว้คีบ เอ่อเวลาที่เราผสมเกสรหรือว่าไว้คีบ เวลาที่เรากราฟหรือทำอะไรเงี้ยค่ะคือเขาก็จะเป็นตัวช่วยได้ดีนะคะในการเอ่ออย่างจัดสวนอย่างเงี้ยค่ะจัดสวนแคคตัสอุ๋ยก็ใช้ ใช้อันนี้นะคะหรือว่าเอ่อเวลาที่เราใช้คีบต้น ต้นที่มันเป็นต้นเล็กๆแบบนี้ค่ะก็จะใช้คีบได้นะคะเวลาที่เรา ดึงเขาหรือว่าเราไม่ได้ใส่ถุงมือเราก็คีบอย่างเงี้ยนะคะคีบเบาๆถ้าต้นไม่ใหญ่มากก็คีบคีบได้ เอ่อ forceps นะคะ forceps ที่ดี เอ่อมันจะต้องคีบแล้วติดกัน เนี่ยปลายมันจะต้องชนกันติดกันแนบสนิทนะคะไม่มี ความห่าง แล้วก็ คืออุ๋ยเนี่ยมีหลายอันเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยคือเป็นอันที่ดีที่สุดนะคะ อันเนี้ยเป็นอันที่ดีที่สุดเลย อุ๋ยซื้อมาจากร้านระเบียงไม้นะคะ อุ๋ยจำราคาไม่ได้ลองไป search ดูนะคะ ร้านระเบียงไม้ จาก ในเน็ต อันดับที่สี่นะคะ ก็จะเป็นพู่กันเอาไว้ผสมเกสรนะคะ จริงๆอุ๋ยก็มีจากคลิปคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ที่อุ๋ยให้ดูก็จะมีหลายอันเลย แต่ว่าถ้าที่ควรมีจริงๆก็ประมาณเบอร์สอง เบอร์สองอุ๋ยว่ามันกำลังดีในการที่ผสมเกสรนะคะ อันดับที่สี่นะคะ เอ่อ อันดับที่ห้า อันดับที่ห้านะคะ ก็จะเป็นแท็กค่ะ ป้ายแท็กเอาไว้เขียนชื่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ เอ่อ มันสามารถบอกเล่าเหตุการณ์ได้ หรือว่าเรา เอ่อ ซื้อต้นไม้มาเมื่อไหร่ วันที่เท่าไหร่เราก็เขียนเอาไว้ก็ได้นะคะ แล้วก็เขียนชื่อ เขียนสายพันธุ์ของเขานะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลย ต้องใช้แน่ๆ คือเวลาที่เราเพาะเมล็ด เราต้องใช้แท็กนะคะ ต่อไปอันดับที่หกนะคะ ก็เป็นปากกาเขียนนะคะ ปากกาเขียนแท็กนะคะ ก็อันนี้เป็นปากกาเขียน ซี ดี นะคะ ซึ่งเวลาที่เขียนแล้วมันก็จะไม่ลบ อุ๋ยชอบหัวเล็กๆแบบนี้ มันจะลบยาก แต่ว่าคราวนี้จะใช้ดินสอก็ได้นะ เขาบอกว่าดินสอจริงๆแล้วเขียนและติดทนกว่านะคะ อันดับที่เจ็ดก็จะเป็นคัตเตอร์นะคะ เอาไว้กราฟไม้หรือเอาไว้ตัดแต่งอะไรก็ได้นะคะ อันดับที่แปดก็สำคัญยิ่งคือกรรไกรนะคะ เวลาที่เราเปลี่ยนกระถางนะคะ เราก็จะต้อง เอ่อ เวลาที่เราเปลี่ยนกระถางนะคะ เราก็จะต้องตัดตกแต่งรากเขานะคะ ก็คืออันนี้สำคัญมากกรรไกร ค่ะวันนี้นะคะก็ครบแล้วนะคะ อุ๋ยแนะนำอุปกรณ์ไปแล้วว่า เอ่อ นักปลูกแคคตัสมือใหม่นะคะ แปด อุปกรณ์นะคะ ที่จะต้องมีก็มี เอ่อ ถุงมือนะคะ มีที่ตักนะคะ มีฟอร์เซปนะคะ มีพู่กัน แล้วก็ เอ่อ มีป้ายแท็กนะคะ แล้วก็ปากกา อันที่เจ็ดเป็น เอ่อ คัตเตอร์ แล้วก็กรรไกรนะคะ คือ แปด อย่างนะคะ ที่ควรจะมีซึ่งมันสำคัญมากๆเลยนะคะ ค่ะ ก็คลิปนี้นะคะ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์ แล้วก็อุ๋ยฝากกด Subscribe เพื่อติดตามนะคะ สาระดีๆจากอุ๋ยได้เนาะ อุ๋ยก็จะเอาสาระดีๆมาแชร์กันเรื่อยๆนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ